ค่อยสบายอยู่หรือเปล่าทำไมเสียงเป็นหวัด
ใช่ค่ะ
เออ
ไม่ค่อยสบาย
เป็นอะไรยังไงคะ
<laughs> เป็นหวัดอะค่ะ
มันมาจากอะไร
ใช่ ใช่ค่ะเสียงหายเลยอะค่ะ
ทำงานอย่างเดียวเลยคือเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เมื่อวานร้องเพลงด้วยอะค่ะหนูเป็นคนที่ใช้เสียงไม่ค่อยเป็นอะไรอย่างเงี้ยต้องให้คนมา brief อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา ถ้าร้องแหกปากตะโกนร้องเพลงมั่วๆเองอะเสียงหายตลอดเลยอะค่ะจะเป็นอย่างนี้ตลอด
อันนี้ต้องรักษายังไงบ้างคะไปหาคุณหมอไหมหรือว่ายังไง
ไม่มีเวลาไปอะค่ะก็ทานยาแก้อักเสบทานแล้วก็พ่น
อาการหนักขนาดไหน
ค่ะ
อาการหนักขนาดไหน
ไม่ได้เป็นอะไรมากแค่ตัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ็บคอปกติ
พี่เจนพักบ้างไหมพี่แจได้พักบ้างไหม
ว่าไงบ้างคะ ก็ไม่ได้พักเลยค่ะช่วงนี้
พี่เจษจัดยาให้พิเศษเปล่า
อ่า
ไม่ได้จัดไม่ทันได้จัดอ่ะผู้จัดการจัดให้ก่อน
อ่ะถามถึงเมื่อวานละครจบแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีฉากที่คนfeedback มาแต่มีฉากที่คนจับตาคือฉากจูบแบบว่าแหมจูบจริงแล้วนานด้วยอย่างนี้
เออ
เออ
นานด้วยใช่ จริง ๆ แล้วนี่คือตัดออกไปเยอะแล้วนะคะ จริงๆ คือแบบว่าตอนถ่ายอ่ะคือเยอะมาก แล้วพี่แอนก็บอกว่าอ่ะคิมเอาซีดีไปดูไปฟินที่บ้านเองกันละกันนะ พี่ตัดออกหมดเลยคือก็ ภาษาให้จูบแบบว่าเป็น10 take อย่างเงี้ยแล้วไม่ได้จูบครั้งเดียวจูบแบบ จูบกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ตัดออกหมด
แล้ว feedback จากพี่เจเป็นยังไง
แต่พี่เจบอกเฮ้ย จะเป็นยังไงคะพี่เจเขาก็ดูเขาก็บอกว่าสนุกดีค่ะ
ฉากนี้ล่ะ
เขาเออ
เอ
เขาห่วงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ
ไม่มีค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดา
เขาดูได้ใช่ไหมฉากนั้นน่ะ
ดูได้เขาก็ดูเองอยู่บ้านดูแล้วก็โทรมาบอกว่าเออสนุกดีค่ะ
หมากต้องขออนุญาตพี่เจษก่อนนะคะ
ไม่รู้อะค่ะ ไม่ต้องหรอกมั้งเพราะเราก็เคยถ่ายกันด้วยกันมา
ไม่แล้วคิม แล้วคิมต้องขออนุญาตพี่เจฟต้องบอกก่อนล่วงหน้าว่ามันจะมีฉากอย่างนี้นะอะไรอย่างงี้
ไม่ต้องหรอกค่ะ เรื่องแรกก็จูบจริงแล้ว ตอนนั้นก็ยังไม่ได้แบบว่าเออคุยกัน
ปกติเรื่องงานนี้เราได้ปรึกษาเขาไหมคะก่อนที่จะแบบทำหรืออะไรอย่างเงี้ย
เรื่องงานจะปรึกษาผู้จัดการมากกว่าพี่อาสาค่ะ แต่ว่ากับพี่แจ็คคือเขาจะให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยกับเรามากกว่าในฐานะที่เขาเป็นผู้ใหญ่
ถือว่าเราก็ใจกล้าเหมือนกันที่แบบจูบจริงจูบนานด้วย
มันเป็นเพราะ character ของต่างคนต่างมันก็แบบจมูกชนกันมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยน่าจะบทมันถึงเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างว่ามันก็ ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะหนูว่า
แล้วจริงๆพี่เจเขาได้มีคอมเมนต์เกี่ยวกับฉาก love scene โดยเฉพาะ
ไม่มีอะค่ะ ไม่มีอะไรเพราะมันก็ไม่ค่อยได้เยอะมากขนาดนั้น
เออ
มันแค่แบบจะกุ๊กกิ๊กโอ้ยเหมือนอะไรอย่างเงี้ยจิกหมอนไป
Feedback ดีแบบนี้แล้วต่อไปมีเพิ่ม limit ในการ มีฉากแบบนี้ไหมครับ
ต้องอยู่ที่ character ต้องอยู่ที่เนื้อเรื่องด้วยอะค่ะ ว่ามันขนาดไหนอะค่ะ
อย่างตอนนี้ก็เหมือนกลายเป็นคู่จิ้นหมากกับคิมไปแล้วเนี่ยพี่เจษเขามีแอบน้อยใจอะไรบ้างไหมอะไรอย่างงี้
ไม่มีไม่มีค่ะ มันก็เป็นเรื่องส่วนงานนะคะ
เขาไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเหรอคะหรือว่าเรามีแบบพูดกับเขาบ้างไหมเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยว่าเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือมันมีเรื่องอื่นให้คุยกันอีกเยอะเลยอะค่ะหนูว่าคือแบบเป็นห่วงกันและกันดีกว่าตอนนี้ก็ นะเสียงก็แย่
อย่างนี้ก็จะมาเป็นคู่จิ้นคู่แข่งกับณเดชน์กับยาย่าอะไรอย่างนี้ไง
คนละแบบค่ะคนละสไตล์หนูว่ามัน
อืม
ใครแข่งกันไม่ได้หรอกค่ะสำหรับ character มันก็แตกต่างกันอย่างชัดเจน
แล้วเป็นคู่ขวัญกันได้ไหมคะเป็นพระเอกคู่ขวัญนางเอกคู่ขวัญกับหมาก
เออ คิมคิมหมากอะไรอย่างนี้คิมหมาก
ดีใจค่ะดีใจที่แฟนๆดูแล้วแบบเขาอินแล้วเขาก็ชอบเขาก็แบบเออคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจค่ะ
แล้วมีเรื่องสองต่อแล้วอย่างเงี้ยมีที่จะต่อกระแส
ต้นรักริมรั้ว
ใช่ค่ะต้นรักริมรั้ว
เมื่อไหร่จ๊ะ
น่าจะเริ่มถ่ายเดือนธันวาเนี้ยค่ะ
อื มของใครเอ่ย
ของพี่เจษค่ะ
อืม
อยู่ในการควบคุมดูแลของพี่เจษเลยคราวนี้
อย่างนี้ต้องควบคุมฉาก love scene หรือเปล่าพี่จะทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเขาก็เต็มที่
อืม
ก็มีพี่บุ๋มด้วยอะค่ะก็จะแบบช่วยกัน
อย่างนี้เรียกว่าก็มีเวลาได้เจอกันมากขึ้นเพราะพี่เจษต้องมาดูแลแล้วอย่างนี้หน่อยที่ไม่ได้เจอกัน
ถูกค่ะ
เป็นแผนของพี่เจษหรือเปล่า
อ่ะมี
เป็นแผนของพี่เจษหรือเปล่า
โอ้ยไม่อะค่ะเขาจองตัวก่อนนานแล้วอะ
นานแล้ว
ไม่สบายอย่างนี้พี่เจษบอกให้พักบ้างไหมคะ อย่าเพิ่งทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบอกว่าแบบเมื่อไหร่จะได้หยุดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มีคำถามเดียว
ให้พักบ้างนอนให้ผีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราตัดสินใจว่ายังไงเราจะต้องพักบ้างไหม
แล้วก็ต้องแล้วแต่ผู้จัดการนะคะ
อื
<laughs> ว่าจะให้เราพัก
มอ่ะพิมพ์
เขาบอกว่าตอนนี้พี่แอนแบบรักเรามากแบบปั้นหมายว่าแต้มมือเป็นเจ้าหญิงของพี่แอน
จะปั้นให้เป็นตัวแท น
โอ้ยไม่กล้าจะเทียบไม่กล้าจะแข่งหรอกค่ะกับพี่แอนพี่แอนเขาก็เป็นพี่สาวที่น่ารักมากๆสำหรับหนูเหมือนกันก็คนละ
ตัวแทนเลย
character กันอีกอย่างที่บอกอะ
เขาบอกพี่แอนรักเหมือนลูกเหมือนแบบน้องในไส้เลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
มีหอมมีอะไร
ก็รักพี่แอ
มี
กันตลอดเวลา
นมาก
หอมหอมแก้มตลอดเวลา
ด้วย
พี่แอนเขาเป็นคนน่ารัก
แต่แฟนๆก็มองว่าเราเหมือนพี่แอนมากเวลาเล่นหน้าตา character อะไรเงี้ย
อะไรนะคะ
เหมือนแฟนๆมองว่าเราเหมือนพี่แอนไปแล้วหน้าตา character อะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจค่ะ อาจจะเป็นเพราะเราแบบลูกครึ่งด้วยมั้งคะก็เลยคล้ายๆกัน
แต่ยังไม่พร้อมเนอะสำหรับเจ้าหญิงคนต่อไปใช่ไหม
ก็โอ้ยหนูเพิ่งเข้ามาเองอะค่ะก็ยังถือว่าใหม่มากยังต้องเจออะไรอีกเยอะมากค่ะค่อยๆเป็น